สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาทำไก่ทอดอีกให้น้องฟ้าอยากกินอีกแล้วค่ะ ก็จัดไปค่ะเมนูนี้ไก่ทอดน้องฟ้าชอบ
น่องไก่ชุบแป้งทอด กรอบๆน้องฟ้ามาดูไก่ทอดแล้ว
น้องฟ้าก็รอกินอยู่ค่ะ เรียกให้มาก็ไม่ยอมมาค่ะ
น้องฟ้า มาดูไก่ทอดลูกแล้วมาดูดิเหลืองหรือยังเร็วมาแต่เช้าเลยอยากกินไก่ทอด มาดูที่ลูก
เอาไม่เห็น
มองเห็นไหมอืมมาป้าใหม่อุ้มมามาป้าใหม่อุ้มขึ้นมา
เอาเข้าเดี๋ยวเข้าเลย
โอ้เหลือง
โอ้โห
เยอะไหมอยากกินมากเลยใช่ไหม
เยอะ บอกว่าสิบตัวเลย
อืม ไปไปรอกินนะคะนะนะคะเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้สุกแล้วค่ะถ้าเราไปซื้อเขาแบบทอดแล้วก็แพงค่ะสามชิ้นก็ประมาณยี่สิบบาทห้าแล้วมั้งค่ะนี้ตกน่องละเจ็ดบาทแล้วมั้งค่ะเราทำกินเองอร่อยด้วยสะอาดอร่อยด้วยประหยัดด้วยอืมอืมเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะจะสุกแล้วค่ะน้องฟ้าจะสุกแล้วน้องฟ้ามาดูจะสุกแล้วมาดูเร็วเออมาดูเร็วๆให้เพื่อนๆกินไหมค่ะสุกแล้วเดี๋ยวไปดูตอนใส่จานค่ะเพื่อนๆอืมนี่สุกแล้วสุกแล้ว
นี่ค่ะ ทอดสุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเอาเตรียมใส่จานก่อนเด้อค่ะเด้อ น้องฟ้ารอกินอยู่ค่ะ
แล้วไก่ทอดน้องฟ้าเหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้องจ้านี่อืมไก่ทอดน้องฟ้าเสร็จแล้วกรอบๆค่ะนี่ค่ะน้องฟ้าอยากกินอืมไก่ทอดกรอบ นี่ อยากกินไหมคะเพื่อนๆน้องฟ้าหิวมากเลยน้องฟ้าบอกดูค่ะดูดูดูไปให้น้องฟ้า
ค่ะน้องฟ้าก็กินข้าวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าขอตัวไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ